สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์แป๊ะนะครับจาก เอ ซี Tractor จอห์นเดียร์สาขาบ้านดุงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถรุ่น ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดี ขนาด สี่สิบ แรงม้านะครับ ไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกครับ เปิดฝากระโปรงชิ้นเดียวด้วยกุญแจ มีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ขนาดสาม ปั๊มไฮดรอลิกแบบเฟืองคู่ เปิดปิดฝากระโปรงได้ง่าย วิธีการขึ้นรถแบบถูกวิธีและนั่งให้ถูกลักษณะ คาดเข็มขัดก่อนสตาร์ทรถทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าครับ สามารถปรับเบาะได้ง่ายเลื่อนไปด้านหลังและด้านหน้าได้สะดวกสบาย สามารถปรับความนุ่มของ ตามสรีระของลูกค้าได้ครับ ก่อนสตาร์ทรถเกียร์ต้องว่าง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ โทนใบมีดดันหน้า คอนโทรลผานหลัง สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม คลัตช์นิ่ม เท้าสุดๆ เข้าเกียร์ก่อน เดินหน้า ถอยหลัง ระบบ พี ที โอ สามารถเลือกได้สองระดับ แบบมาตรฐานและก็แบบประหยัด สั่งการให้ปั่นโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ พี ที โอ ทำงานแบบอิสระครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าโฟวิน ใช้ drive control ไม่ต้องเลี้ยงหางเวลาไถ ดึงเบรกมือเวลาจอดได้ง่ายสะดวก
เป็นไงกันบ้างครับ ไปดูรถรุ่น สี่สิบ แรงม้าที่เซลล์แป๊ะได้แนะนำไปแล้วนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อทางเซลล์แป๊ะได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่ง นะครับ หรือสามารถ ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ